ลำไยหนึ่งเนี่ย
สบายดีสบายดี ช่องบ่าวกด Channel เนาะมื้อนี้ EP 2นะบัดนี้
บ่มา
ปิ้งปิ้งแล้วจังอันนั้น
ปิ้งสุกมาเข้ารถ
แม่นเหล่ากอก
เฮีย
สุดยอด
พิมพ์เนาะ
เอานี่กำลังผัด ไป
ก็ปากใหญ่กว่าทองแต่มานี่10คนยังบ่หมดน่ะ
เชือกเชือก
สุดยอด
เรียกมึง
ได้ไปเอาอัน
ว่ายานมึงพอ
ที่ถุง
ตายตัวได้แห้งสุด
ซอยนี่ซอยจุ
บ้า
มือสังหารซอยจุแล้วนี่นี่
มือเลือกข้าวติดนู่นมาคุยดู
มือเก่าอ่ะ
มือเก่า
นั่งทองมันก็หมด
มันต้องมีหาน
เอาเหรออันนั้นลูกชายคุกมา
เอาไปเงินไปซื้อให้เขา
เล่มไปซื้อ
ไปเย็บเลย
ซื้อไหมลูกกูได้เด้อ เมืดซื้อไหมลูกกูได้อันปืนยิงฟองน้ำนะ
ดินน้ำกันเอา
มันนั่นเท่าไหร่ ไปเอาเงินอยู่กล้องบอไปซื้อไป
เอาซอยดีๆนี่แม่ซอยจุเนี่ย
เอ๊ะ
มันเห็นผู้หนึงแต่อยากได้เราว่า
อยู่กล้องบอรถไปไป
มันอยากได้อันหน่อย38,000
โอ้
หน่อยคนนี้
ใช่ล่ะ
คนนี้อีก
ป้าทาน้องได้ฟ้า
บอยอีฟ้ามีไปซื้อ
เอาเดี๋ยวนี้เก้กำลังที่กินเหล้าไปนะ
ตลาดนะ
แน่นว่ะ
ตลาดไปไปซื้อ
สีบัวเหย้าลูกคอยอีกวันเนาะ
ไปเลยพานไปซื้อ
เดี๋ยวน้อยจะได้ไปใส่น้ำมันยิ่งไหนก็เลยก็แม่มยังพาไป
จอย จอยสีบัว
ร้องก่อนแพ้เขาร้องก่อนยิงก่อนไม่ได้ปะ
สีบัวเหย้าลูกคอยอีกวันเนาะ
อันนี้เราฟ้าเดียวนะจอกจอกไงผมว่ามีจอก
เมี่ยงกูเอานั่นนาวใส่ก่อนกันนะ
นี่อันนี้พักเต็มที่เพิ่นมา นี่เจ้าภาพ
น่ะ
เจ้าภาพเพิ่นมา พักเต็มที่ อาหารเต็มที่วันนี้
เอาไว้เอิ้นตู้นี่ก็เอิ้นลูกรอด จับสองมือแม่
อันนี้ ส่วนสีเฮ็ดลาบเนาะ เอาซอยซอยน้ำซอนแอมนะ
โอ้ย
บ่แล้วเด้
เหล้ากินเบียร์นะเพื่อ
บ่ได้กินนะ ลืมบอกรถ
หมดขา
เฮ้ยแล้ว
ไม่ได้เทิงน่ะ เอาเงียบอะไรตัว
มาแน่เครื่องเสียงก็ยังบ่แล้วอ่ะเชื่อนี่เนี่ย นี่ ปลานี่นี่ปลานี่นี่
เกือกมาเดียวเนาะ
น้ำห้ามกิน
นี่อบแซ่บๆเด้อพี่น้อง
เออนุ้ยกินไหมนุ้ย
อบบ้านๆของเขานี่ล่ะ บ่ได้ใส่กะลี
บ่ได้ใส่สาวบริการ
เออ
กินได้นะ
ลุงเฮ็ดยังไงลุง เฮ็ดยัง
โอ้ไรเพี้ยเลยอะเพี้ยอ่อนนี่โอ้แซ่บๆทุกบาทนะ
แม่นวะ จ้วแล้วเนาะ เราป๊อกให้เพิ่นเนี่ย นี่ ใส่เขาก็ใส่สดๆลุงกำลังเฮ็ด สิไปอ้อแม่นบ่ลุง
แม่น ไรใส่หม้อแล้วก็อ้อแหละบาดนี้
เออ
เซเพี้ยแล้วมาเพี้ยนะเอิ้น
เออ
นี่แม่หัวหน้าคนนี้
นี่แผนกเครื่องเสียง
เราตบให้หัวหน้าได้ไหม
แผนกเครื่องเสียงว่าจังได ห้าลังว่ามื้อนี้ <laughs> สนับสนุน อะไรตู้แล้วก็ยังสิให้อีกนี่ด้วยโอ้ใจดีขนาด
ตบมือแล้วเด็กก่อน
ตบมือให้มันแน่
ปากกระเป๋าด้วยมันดีกว่า
อย่าฟ้าเปิดอย่าฟ้าเปิด
แก่นแล้ว
นี่ เอาซอยได้ไหมซอยได้ไหม
โอ้อันนั้นโอ้ยบ่ป่านไหนได้อันนั้น
ซอยได้ไหม
เริ่มบุอยากจุเลย
มันจูบ่ไหวแล้วเนี่ยมันหลายแล้ว
จูบ่ไหวแล้วปะ เอามันจำให้ได้จู
เดินเข้าขยะก่อนจะบาด
เออเข้าขยะ
เนาะ
แค่พอได้เลยนี่นะ มึงหิวจับโต๊ะ
มามามา
ใช่อย่างเจ้าภาพลูกพี่
โอ้คุณของไหมของซี่ไหมครับ
เสีย ปิกซ่อ
ไม่เฮ็ดแก้วโหดทั่วร้านกูนี่
เต็มปากแล้วเนาะ บุยบุยเลยเนาะ
เต็มปากอันยะ ใจหน่อยใจกินได้อีกได้เลย
เลือกเลย
คุณบอก
ธรรมดา
จำแก้วเนี่ย
เอาไป
เดี๋ยวนะ
มันบุคักมันบุเย็น
อย่างอันใดบ่เย็น น้ำกับไส้ซ้ำนี่นี่หมา เดี๋ยวมาเซอีกแล้วเอานั้นคู่
ตบให้บัดนี้นะ
เบิ่งให้แบบคู่ดำให้
อ๋อ
ดึกกินแม่มี เพื่อนกูเพียงเทียบดึกกินหลายอัน
มีอย่างที่ฟันใส่หลังค่อยจิบเทือกยังบ่เป็นอย่างนั้น
เอาแม่เอาแม่ มันส้มขึ้นนะไปอาบน้ำก่อน
อยากจะตั้งส่งอยู่แล้วคือ
ตั้งส่งสิขึ้นนะ จวดจวดพี่น้อง นี่
จะเขาดอนพุ่น
เอาที่น้ำก้อนข้างๆเลย อยู่ใจ
นับไป
นี่ ข้างน้ำก้อนนะ ข้างหลังนะเห็นปะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเออ
อันนี้ก็ไปแซ่เรา
สำลักแขนนะ
ไว้ลิ้นน้ำ
บักตูมได้อีก
ออกลงนี่
มันเป็นเบียร์แล้วนะบักตูม
แม่
เจียว นี่เป็นเจียว
นี่ละที่ EP 1ตอนมากับตอนเมือ
เจียวลาวๆเด้อนี่เด้อเจียวลาวๆอันนี้สูตรเจียวไทยเนี่ยสูตรเจียวไทย
เจียวไทย ของสูตรใหม่ผมเด้อ
เบิ่งสูตรของเพิ่นเหล่าตบเพิ่นว่าดิ
แม่งตบยังหมดยัง
เหล่าตบเพิ่นว่าดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไหมไหม
ไอ้ยะแกมเด้อแกมเด้อเอาไปนะ
ใช่แล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเมาไม่ได้ใช่หรอ
เอารถบ่ไหวแล้วนี่เริ่มเต้นเลย
ว่าแล้ว
เออ
นี่ไอ้ดอดฟังเจ้าถามคอยเมื่อวานนี่มาบอกว่ากินเนื้ออยู่นี่มันมาแล้วนี่เอารถไหวเนี่ยนี่เลย
หัวน้อยๆเนี่ยนี่
หวดหัวกูซะดิ
ปอกมาไหมปอกมา
บอกได้ไหม
ปอกกระซ่าซา
ปอกกับปอกแห้งไหลจนไหนก้นมันแตกบาดมือนะ
ปองก็เป็นเซียนดิ
จับไปจับไป
ปอกกับปอกขาเดียวได้เลย
แม่โอ้ยแสบไปทอดทุกคนเนียงที่นี่เลย
มืดหลาย
มันปอกกับบอกกินน้ำของก็ยิ้มมาถามว่าหายหายอย่างปอกปอกแปลกๆอ่ะ
มาทางนี้ได้ปะเนี่ย
เออไปถ่ายข้างในนะ
ไปทำในครัวนี่เด้อ
ผ้า
ยิ้มแน่เพี้ยนหน้าบุญหลายเดียวรับพูดไว้
ขายอย่างไรกระเป๋านี่เอาหวยไม่เท่านี้ใช่ไหม
ขอเชิญครับฟังเสียงเพลง
แม่นต้องคุยมันยานมาหาบัน
เข้า
ขายแล้วกูจะจ่ายดิ
เขาก็ให้
จ่ายโลดอยากจ่ายละจ่ายโลด
ได้แพ้ปืนขนาด
โอ้ลงวิ
ไปนะ
โตไปโต
ที่กับป้าก็จะฟัน
ตามรอ
กินมันได้ฟันดีกว่า
ฟังกับห้องที่เขียน
อันนี้ค่ะเอาเขียนก็เจ้าเราไปฟันฟันคือกิน ก็ว่าเห็นแล้ว
แม่ แม่เราซักมาเพลง
แวน แวนอันนี้
เอาภาคพร้อมเลยไหม
ไม่ไผ่ได้
ภาคอะไร
ได้คำเราตู้ตันไม่ไผ่ได้คำเรา
เห็นแล้วจะมาจับ
นี่นี่นี่ แซ่บ
บักไอ้
ใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวนี้มาค้นกัน
บ่เห็นหรอก
นี่นักดนตรี
นักดนตรี
นี่
เดี๋ยวเบิร์
คนมา โอ้เลียน
โอ้สิปิ้ง
มาสิปิ้งนี่นี่ ปิ้งบ่ได้แล้วเพิ่นว่า
ปิ้งอะไรอยู่
ว้าย ว้าย โอ้ยแม่นบ่เนาะ
เอามาซอยไหม อย่าแสบนะ เอามาสุกละ
มา
มามัน ผ่าน
เอ้ยมา
มันกินง่ายบ่ปะเนี่ย
ไม่มา ชุดยอด ซอยพี่บ่มา
ไปกระเป๋านี้เอาของตู้นั้นมา แล้วไข่แม่กัน ของตู้โอ้นะ เต่าลอยเนี่ยไม่รู้เกี่ยวเลย
ใกล้บ่ได้ดอกพ่อแม่อย่างดอก
มา
ไม่รู้ลวง ยังเป็นหัวโกโล
บักฮาเนี่ย มันเล่าตรงนี้เขาว่าเสียบอ่ะ พวกไงกูฮานมันจะบักเค็มๆนั่นมากิน
เอ้าลงไม่ว่าเนี่ย
เพราะแม่จริงคือบอกปื้อเนาะเป็นหัวโคโลโคโลไปเคี่ยวออกมาเอาคำมาซะ
เบิ่งเขาจะกิน
โอ้เป็นจะเสียบเนาะ
ปืนยิงคว้างงานนะ
ให้มือกล้องได้ไหม
ห้ามออกไป ห้ามออกไปห้องนอกเด้อ
ให้มือกล้องได้
อ่า คัก
เอาบอมันไม่ได้มีอย่างเว้ย มาไหมก่อนพี่นะเอาพี่ มีแล้วไอ้เห็นแล้วเสื้อไอ้นี่นะเย็นเย็นรถ เห็นปะล่ะ จับงูตีไปมาสิบกับมา150,000นะ
ที่
เก่า
ที่สองคนเรา อยู่ด้วยกันวันนั้นสองคน เมื่อโอกาสได้มีครั้งละที ปีละหน บ่เห็นกันโดน
บ่แม่บ่แม่
รู้สึกคิดฮอดแฮ
ไม่ได้ไหมใส่ อย่างซี่ เอาไม้ก่อนนะ
ง อายระแวง ย้านเจ้า มีใหม่
นี่มาแล้วมาแล้ว
เมื่อสองเฮาไกล ย่านหัวใจมีไผ มาแทน
มา
คันบ่เห็น
ไอ้ก่อนเข้ามา
หน้าก็คงตายแท้ๆคำแพง ได้พอ มือแลง
เต้เข้ามาดีๆเฮ็ดคือย่านนี่เนาะ
คือสิมีแห้งยา
ไอ้ไหนไปซอยเรียกเพิ่น
ว
จวดจวดเอา
สัวขา วก็ได้จากสองสัวโมง
มันอยู่น้ำกูแล้วมันหาลายไปสู
บอกตรงๆคิดหลายอายคิดน้ำเจ้า ไปเนาะลาโอเคเนาะเนาะเนาะมองเก่า นั่งตำจอกเบาๆบ่อนเฮาเคยเว้าลม กัน มือแรงเนาะ พอกันที่เก่า สัญญาสองเฮาอย่าให้เงา
มาไปกินไปเนี่ย
ใจลอยคอยนาน
เบียด
อย่าลืมเด้อ ลาถ้า